ทั้งนิวเคลียร์ ไหนแล้วลิ้นสี่เมก
4 เมก น่ารักเอาไป5 เมกเลย
นี่ออกแนวเอ๋อนะ
เราจะได้เป็นก็มี1 เทราไบต์ออกมาแล้ว
มีความสุขมากนะกินมาม่าเนี่ย
1 เทราไบต์อะ
1 เทราไบต์คือกี่เมกอะ
เมามาม่าแน่เลยอะ
100 เมกเหรอ
1 เทราไบต์คือ1,000 กิก
มันก็คือกี่เมก
1 กิกคือ1,000 เมก ล้านเมก
โอ้
ก็ล้านเมก ก็1,000เพิ่มตัวเป็นสามตัว
นี่เรียนวิทย์นี่เรียนวิทย์นะเนี่ย เตตะเอ็กซ์ นาโน ลืมหมดละเกินหมดละ
ออกตาออกตา
เรียนมาใหม่กับไม่รู้
เรียนมาไม่ได้ใช้เลยคือเรียนมัธยมเนี่ยคิดไว้อย่างเดียวคือเรียนเพื่อเล่น กูเล่นกับเพื่อนตลอดเลย
รู้แหละ กิน KFC อยากกินไก่อ่ะ กินมันบดอ่ะ
มาทะเลกินไก่ KFC
มันจะลุกด้วยอ่ะ
ลึก